สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปกไปวัสุขุสุคนนะจ๊ะค่ะพบกับอมรากากีรัศนีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดวีวีมีตุ๊กตาบราย
ถ้าไม่มีอะไรจะแดกจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พบกับระ พ่อรารักินี
กระสวยก็อย่างคนสั่ง
บริอืด <laughs> วันนี้จะมา
เราจะมาปิกนิก แกลมต้นข้าวจ้าสูดอากาศหอมๆ
ปิกนิก แม่เจ้าค่ะปิกนิก
ต้นข้าวหอมๆ
วันนี้อมราก็ใจดีอีกแล้วนะคะซื้อกุ้งมา
จ้า
เลี้ยงยัยบุญเจ้าค่ะอืมเลี้ยงยัยบุญนะคุณแม่อืม
นะบอก
ยัยบุญดู เลี้ยงงัว ไม่ได้เลี้ยงคุณแม่นะคะคุณแม่จะได้แต่เบิ้งนะคะห้ามกิน
อาฉันกับบริกินตี
ฮะ
อาฉันกับบริกินตี
ต้องเหลือกินซะก่อน <laughs> สบายดีพี่พี่น้องนะ สบายดีพี่น้องนั่นเด้ เห็นบ่พี่น้อง เป็นหยังสิบ่สบายดีสิบ่ได้นะคะนางเฮ็ดได้เบิดสุอย่างเนาะแม่เนาะ แม่น
รู้
เดี๋ยวจะมาถามประวัติจากคุณแม่นะหลายคนก็รอฟังอยู่เจ้าค่ะหลายคนก็บอกว่าเออ จะแต่งสวยให้จักวันอยู่เจ้าค่ะ มาลองดูถามคุณแม่เจ้าค่ะ ก็กราบสบายดีอีกรอบนะเจ้าค่ะ สวัสดีอีกรอบนะเจ้าค่ะ กระสวยกันอย่างก้นตั้งนะบ่ได้มี บ่ได้มี
ละครับก็มาเอาผิดเพลง ผมเป็นคนจดลิขสิทธิ์แล้วบ่
เนาะ
เจี๊ยบบอลแฟนนะ
ละกาบงามๆหน่อยบ่
อืม
วันนี้จะปูปิกนิกกินกุ้งนะคะไม่ได้ห่อส้มค่ะ ไม่ได้ห่อส้ม
เกี่ยวอะไรกับห่อส้ม
อ่ะเหมือนนะ ปิกนิกอันห่อสมหนูคุณแม่ค่ะ เบิร์ดแป๊บเดียวเบิร์ด กินข้าวได้เขาก็กินกินข้าวคาบได้เขาก็ปิ้งกินเจ้าค่ะ
แซ่บเลย
วันนี้นะคะ จะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ในอดีต แต่นานมาแล้วในกาละครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคุณแม่จะเล่าสู่ฟังนะเจ้าค่ะ ยัยบุญเนี่ยก็เป็นพี่สาวที่ติดนางแล้วเมื่อก่อนก็เล่นน้ำกันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหูจักเฮ็ดเวียกเบิร์ดสุอย่างสุแนวเจ้าค่ะ อืม เฮ็ดนั่นเด้อันยัยบุญสบายดีเป็นแล้วนะเจ้าค่ะผ่านไปละอีกแล้วละตอนหนึ่งเจ้าค่ะ อืมเมื่อก่อนอะไรมาแม่ เมื่อก่อนก็ว่าบ่เป็นแม่นบ่
เว้าบ่เป็นแต่กี้
สมัย สมัยตอนที่ยังน้อยๆนะนางก็ยังบ่รู้ความดอกแม่บอกว่าพี่สาวคนนี้นะจะปากกึก
เกิดมาแล้วเว้าบ่เป็น
เว้าแห้งเนี่ยพี่น้อง
ได้เจ็ดปี
เจ็ดปีพี่น้อง
จังได้เว้า
เจ็ดปีอันเว้าบ่เป็น
เว้ากับกกลิ้นก็ยังจะแข็งอยู่กับรัวๆเลี่ยๆเดี๋ยวนี้แหละที่แจ่มแจ้งแน่
เว้าแบบเรื่อยๆจังซี่นะสิทูใหญ่เป็น
มาเกิดมาแล้วมันกา คันว่าแล้วมันบ่สมบูรณ์เกิดมาแล้วมันเป็นซากตำบีดนั่น
เป็นซักเป็นบ้าโมนั่นเองเจ้าค่ะ
อืม ถ้าค่ำมาแล้วก็ซัก
คำมาแล้วก็ซักซุมื้อบ่บ่บ่เกี่ยวกับวันศีลวันพระ
อืมแต่กี้นะ
คำมาแล้วก็ซัก
ค่ำมาแล้วซักให้คันก่ายตะเว้นว่างนี่แล้วก็เช่าแล้วซักแล้วก็เช่า
อ๋อฮอดขวบมันแต่ละมื้อแล้วก็คือซัก
ถ้ามันหอดขวบแล้วซักหอดขวบแล้ว เฮ็ดในใดก็เมื่อเฮ็ดล่างยังใช่ก็คือเก้าว่าแสบนั่นนั่นแบบนี้ก็เมื่อเฮ็ด แล้วก็ เรื่องมาแล้วก็เศร้าเองเป็นแต่อยู่หมอกำคนใดออกมาก็ยังเป็น เป็นว่า
ตั้งแต่คลอดออกมาก็ซัก นิดหน่อยนะ
เออหักดิ้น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 อยู่วัดมันนั่นแข็งแรงแล้วมันก็ซากบาดมันสิซากมันก็เอาขาชี้ขึ้นแล้วก็ สั่นบืนบืนบืนแล้วก็ชี้แก้ได้อยู่ได้ แล้วก็เขาก็เอาลงจนว่ามันก็โยกโยกลงดอกแต่เศร้า
โดยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่น้องจะบ่ได้ยินเจ้าเอากล้องขยับมาก่อน
มันเป็นมาแต่พุ่น ก็
อยากว่าอีกก็ได้ไกลพูด
เป็นอเดียรอได้คือว่าเว้าก็บ่เป็นเนาะ เกิดมานะ เกิดมาใช้อันมันมัน
เออ
เออ
คานได้เลย
ฟังฟังใหม่อีกรอบพี่น้อง
มัน อืม
ฟังใหม่อีกรอบพี่น้องสิบ่เข้าใจเนาะเจ้าค่ะอัน
ตัดสิเบ้าเป็น
บาดสิเว้าเป็นนะเมื่อก่อนมันจะซักซักกกลิ้นแข็งปากบ่ได้เอื้อยพุ่นนะแล้วก็มียายคนหนึ่งที่อยู่ข้างบ้านกันนะเราเฮ็ดผีมาใส่เฮ็ดผีมาใส่ก็สิเฮ็ดแบบนี้นะแม่นบ่แม่
อืม มืดตะเวนตก อืมตะเวน
นี่ นี่
มืดกินข้าวแรงแล้วเรามา
อืมแล้วก็สิมาแบบนี้นะพี่น้อง
เราเฮ็ดโผใช่ย่างก็บ่ได้แล้วบัดไปไปได้ตัวอันเห็นปีนเลย
ย่างก็บ่ได้แม่นเอื้อยคนนี้สิย่างบ่ได้เป็นเปียบเลย
แล้วก็ไปไปโลขึ้นหัวคันไดแล้วก็ของแน่มันกระทับไปอยู่ในหัวคันไดเลย แล้วก็ ลายเลอลายเลือดหลุดไปได้ที่ช่วงนั้นแหละ
พี่น้องก็จะบอก
เว้ายังบ่ได้ได้
พี่น้องก็จะบอกเข้าใจอัน
เว้านำบ่ได้
ตกใจย่านผีก็เลย
แม่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายฟัง
พบทั้งนั้น
อันย่างก็บ่ได้เอื้อยบุญผู้นี้นะ
หกปีเจ็ดปีไปจะแน่ๆ
แล้วไป ไปนั่งไปนั่งเล่นอยู่อันใต้บันไดมันบอกอยู่เทิงบันได
อยู่ อยู่เทิงมันออกมันคานออกมา
เทิงแล้วก็นั่งเล่นจังซี่นะพี่น้องไปบ่ได้นะบ้านนี้ยายได้เฮ็ดผีมาหรอ ขึ้นมาแต่
เอาผมลงทางหน้านี่
ตารางนะขึ้นมาแล้วก็โผล่ขึ้นมานี่นะแล้วก็เอื้อยผู้นี้ก็ไหลเลือไหลเลือดบาดนี้นะไปได้ ความยากนะคะ
อืม
เล่นปบเลย
เออ
เออไปได้ก็เลยไปได้เลย
โค คานแล้วไหวไหวไหวถึงมาแล้วก็แข้งขึ้นแข้งขึ้นแล้วมันก็ย่างได้บ้านี้
อ๋อ
แต่แหกทอดแต่ปากบ่ได้จนได้หกเจ็ดปีจนได้ปากได้
อ๋อ ความ
เจ็ดปีเห็นมันเว้าได้
จิตปีจังได้เว้าไว้
แล้วไปหาหมดหาหมอเก่าเพิ่นว่า ว่าคนเก่ามาเกิดนี่ว่าเอื้อยเอื้อยด้วยเด้ ตัวมันเป็นเละนะ
เอื้อยโตเอื้อยคนโตนะ
มันเป็นมันเป็นอ้อนอันนั้นนะ
แม่แม่แม่ของนางอ่ะเคยได้คนที่บ่สมบูรณ์ออกมาสองรอบ
อืม
แม่น
ว่าได้แล้วว่าไปเบิ่งก็ว่าคนเก่ามาเกิดน้ำนะ แล้วก็ว่าสิเป็นคือผู้นั้นผัดบ่เป็นมาแล้วผัดย่างได้ให้ค้านได้ได้แต่กี้นะย่างบ่ได้ให้ค้านได้ ตัวนั้นนะไปบ่ได้จักดีอันนั้นนะป้อนเข่า
เอื้อย
นั่งน้ำลายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอื้อยเอื้อยคนโตนะคือว่าไปบ่ได้เลย
เออบ่ได้เลยเจ้าของตายได้หกปีแล้วก็เสียโตผู้นั้นน่ะ
แล้วก็ตายตายแล้วก็มาเกิดครับไปหา
เออ แล้วก็ว่าคนเก่ามาเกิด
หาหมอผีหมอผีก็ว่า
อืม
เอื้อยคนที่พิการมาก่อนนะมาเกิดกลับมาเกิดอีกรอบนึง อืม
แล้วก็มาใช้กรรมระบาดนี้แล้วก็ จะได้เว้าได้ เว้าได้ก็แข็งแล้วก็ลิ้นแข็งรัวๆแล้วก็
เว้าได้ ซุมื้อนี่ก็ยังเว้าก็เว้าได้ก็เว้าปกติพี่น้องแต่ว่าก็เป็น
อันนี้เดี๋ยวนี้ยังเป็นปัญญัง
ตั้งหน่อยว่าบ่
เป็น
แล้วเว้านะบ่
ค่อยชัด
เว้า
จักแจ้งปันได้แล้วใครแน่
แต่ก็แต่ก็บ่อยากแจ้งปานใด แต่เรื่องเวียกเรื่องงานนี่คือว่าเฮ็ด
แต่ เรื่องเรียกเรื่องงานนะบ่ได้บอกเด้อ
บ่ได้บอกก็เฮ็ดรู้จักหน้าที่ตัวเอง
ถึงยามละแม่นไปโลทิศทานต่ำหูเป็นเบิดยังก็เป็นเบิด
แม่นตำหูเข็นผายเป็นเบิดจ้ะค่ะ
แห่แห่เงินนะขั้นใบใหญ่ก็บ่จักขั้นเงินสิบเงินหานะฮู้จักเบิดนี่
อืม
ใบร้อยนับแต่ใบร้อยลงมาหาหมากหาบาทหมากสิบนะฮู้จักฮู้จักชื่อให้ร้านแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ตลาดตะลีมาคันพ่อแม่เขาบ่อยู่ก็ซื้อให้ได้ อยู่บ้านนะ ซื้อได้มันก็ซื้อ
จกเงินตัวเองชื่อ
จกเงินตัวเองซื้อเขาให้และให้ผู้ละสิบบาทเช้าบาทเอื้อยมาจากกรุงเทพผู้นั้นมาผู้นี้มาให้เทื่อละร้อย ก็เก็บไว้มันก็ได้ คันหมักบาทหมากหาหมักชิบก็เก็บไว้เขาทอนให้แล้วก็ ให้ฮู้จักอยู่เงินชุมนี้ให้คันเงินใบใหญ่นะบ่จัก คันใหญ่แล้วก็ให้แม่เลย
ไปห้าบาท
ให้แม่เก็บให้
มักบักมักบาทมักห้าบาทสิบบาทนะฮู้จัก
อืม ว่าหันเขา
แต่ใบใหญ่แต่บ่ฮู้จัก
เออพระเจ้าฝากมาว่าหันเอาไว้เฮาแน่มันว่า วางหาร้อยนี่คอยได้เก็บไว้
ฮู้จักเอาไว้บ่ เออ นึกว่าเพิ่นเอาไปเสื่องไว้แถวเจ
บ่ เบิ่งนะมันบ่ได้ไว้มันบ่มี
เรื่องเวียกเฮือนเวียกซานน่ะ
เวียกเฮือนเวียกชานน่ะบ่ได้ยากเด้อ
อันดับหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยาก
อันนี้ก็ฮักขึ้นมาตะเลียงงัวเจ้าค่ะ
ประจำเลี้ยงงัวน่ะตลอดแต่เกิดมา
พังพังเจ้าค่ะหลายคนที่อยากพังนะคะ
เที่ยวนานี่
เอฟ ซียัยบุณเจ้าค่ะ
น้องอยู่ให้อยู่นานี่บริยาเที่ยวนาปอกว่าตลอดแรงตลอดพงเลยย่างตลอด
โดย
ย่างออกมานาตะกี้นะเขาได้รถถีบแม่ขี่รถถีบเป็นได้
โดย
บ้านนี้รถ
ปั่นปั่นจักรยานเป็นค่ะปั่นจักรยานเป็นเมื่อก่อนเขาบ่ได้มานอนนาบ่ได้หยังกะยามมื้อเช้าเป็นยามไร่ยามนานี่ค่ะเขาก็จะเที่ยวเขาเที่ยวคือว่าย่างแต่บ้านน่ะมาฮอดนาแต่ว่าตอนค่ำแล้วก็แล้วเวียกแล้วก็
ปั้นเป็น เที่ยว เขาไปส่ง
น้องเหมยก็จะขับรถไปส่งบางเทื่อน้องเหมยก็เข้าไปนอนนำ
ขันย่างมาเช้านะย่างตื่นมาละมาแต่ดึกพุ่น
แม่น แม่นมาแต่ดึกๆพุ่นละแต่ไกลบ่ทันคันโก้พุ่นละค่ะ
อืม ตื่นมาแล้วก็ตื่นมาแล้วแม่อยู่บ้านเนาะตื่นมาแล้วก็นึ่งข้าวให้แม่มีแนวกินก็เฮ็ดไว้ให้แม่แล้วก็ อัดไว้ย่างไว้แล้วก็ออกมายามมื้อเช้านะ เฮาลูกเฮาผู้เคยลูกช่วยนะ อันหกโมงเจ็ดโมงนะคันแม่บ่ได้ไปใช้ลูกช่วยเลยก็ลูกมาบ่เห็นมันดอกมันอัดอัดประตูหูไล่แล้วมันก็ไป
เอามาแบ่ง
ไปนาน่ะ ค่ำบุจังมาลังเตือเขาได้แนวกินลังเตือกินอยู่หน้าได้ แม่นะคล้องถามเมื่อแล้วว่าเฮากิน ลังมือนะว่ากินหมูกระทะอิ่มแล้วมันว่าลังเตือว่ากินข้าวปุ้นน้ำข้าวอิ่มแล้วเมื่อ เมื่อนอนนะแม่
เอาออกกัน
บรินี้จากแม่แล้วผู้นี้แล้วอยู่กับลูกกับนางอ่ะ
แม่นอยู่กับแม่
ดูทุกคนฮู้แล้ว
เออ
ตลอด
แม่นบ่เจ้าค่ะฮู้แล้วการเป็นมาการ
นอนกับสินอนกับแม่นอนบ่อน
นอนกับแม่บริภาคแม่แล้ว
ว่าเว้าเป็นแนวใด
มันจักความเลย
ย่างไปแนวใดย่างเป็นแนวใดนะเจ้าค่ะ
เรียกนะบ่ได้ยากเรียกนะ ว่าบ่บอกก็เฮ็ดคะแนนหน้าที่ก็เฮ็ด ตำหูกเป็นเปิด ตำหูกเค้นผาย เค้นผายเค้นผายตำหูกก้นหูกเป็นเบิดนี่บ่มีผู้ท้อดอก
แม่น
มามามาเจ้าค่ะ
แต่คันเวียกแนวบ่เคยเฮ็ดแต่คันบ่บอกมันก็บ่จักแนวเฮ็ด คันเขาแต่งเลยเฮ็ด
แม่น
คันแนวมันเคยเห็นมาแต่แต่งดอก เฮ็ดเอง บ่ยากดอกเขาใช้นะ แล่นไปหันไปนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะบ่ได้ยากดอก เลี้ยงงัวน่ะประจำตลอดประจักเลี้ยงงัวประจักลูกะจะน้อยนี่เกี่ยวเขานี่ก็ผูกงัวไว้จะน้อยแล้วก็ แล่นง่ายงัวแน่เกี่ยวเขาแน่แล้วนี่บ่ได้อยู่แล้วนี่
แม่น
มีแต่นักผู้เดียวแล้วดีรอ
ก็มักเฮ็ดเขาเพิ่นแหละพี่น้องเฮ็ดก็แก๊กแก๊กคือซื้อบ่เป็นแล้วก็ไปนั่นไปนี่ตื่นก็ตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
นำพานำ เออ ไป ตลอดเฮ็ดน้ำงัวน้ำกล้วยแล้วนี่ก็ได้
แม่น เกลือเป็ดเกลือไก่
เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายนะคอยก็กินน้ำมันได้แรงง่ายนะ มันเฮ็ดไว้ให้ยามมื้อเช้าก็ยามมื้อแลงก็ มันได้มันถือเมื่อมันก็เฮ็ดให้กิน
กินกินกินลงมือกินเจ้าค่ะโหเลยนะเจ้าค่ะประวัตินะคะ คุณแม่ได้เล่าให้ฟังเลยเด้อพี่น้องเมื่อก่อนนะเขาเป็นคนที่บ่ปากบ่ได้เป็นคนซักนะพี่น้องคำมาแล้วก็ซักเป็นบ้าโมนั่นเองไปหาหมดหาหมอก็บ่ได้เศร้าดอกเจ้าค่ะ แล้วก็ไปบ่ได้
เพิ่งมากก็ห้าห้องเฮ้ยแล้วก็เช่าเอง
อืม เออเหตุผลที่ไปได้ก็มี คนเห็ดผีมาหลอกแล้วก็จังไปได้ข้านไปไปเอาไปมาแล้วก็ย่างได้
ก็เลยพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็เลย
แม่นพัฒนาตัวเองไปเลยแล้วก็เว้าได้นะเจ้าค่ะ เมื่อก่อนก็เจ้าก็สิคิดว่าสิปากบ่ได้เลยสิไปบ่ได้มันบ่
เออคือว่าปากพอได้ชอแต่มันย่างได้
อืม คิดว่าปากบ่ได้เป็นคนกือขนะ
มีแต่มันหัวหันแหละไปถามกับหัวย่ามย่ามมันมันเว้าบ่ได้เอง มันห้องก็เว้าได้ว่าง เจอหลายปีแล้วแหละเห็น มันเว้าได้มันนี่ ตะกี้บริจาคมันยังแล้ว ใครแต่ว่าบริป้อนเขาผู้เอื้อยนั่น ได้ป้อนเขาเอานอนแล้วอันนั้นน้ำลายเฮยเมียนขี้เมียนเหี่ยวบดทุกอย่างนะหกปียังได้เสีย
เอาพุ่นพุ่นนี่ได้ติดเพิ่งตี มึงอะไรกับไพ่ต่อดิ
ทรมานดีล้อนะผู้เสียกันนะ แต่ว่าคำเป็นคนเก่ามาเกิดกับวิทย์ไปทำนี่นะบาปกรรมนะนะ
แมน
เพราะว่าคน คนแรกนะคือว่าเขาอยู่น้ำแค่หกปี
หกปีแล้วก็เสียเสียอยู่นาดีนาเรา
อันนี้ก็คนนี่มากลับมาเกิดก็อยู่ได้แค่หกปีหลังจากนั้นก็ เว้าได้ ย่างได้ เนาะ
มันได้ซี่น้องแล้วได้นี่ซี่น้องแล้วเด้อนี่
หกเจ็ดปี
ได้ซี่แล้วนี่เด้นี่
คือยังก็ให้บุญตาสาครบ่
เออวอนหวาน
คำบอน บ่
สะคอนวอนหวาน
สาครบอนหวาน
อืม นี่เด้ผู้นี่กับสะคอน
รวยล้นรุ่นบุญบอนคอนวอนหวาน
วอน
<laughs> บ่เอาซื้อจีแล้วมันของกันไหน
รวย เออเลอ
ลองไล่อยู่
เออรวยเลอลุ้นบุญบ่อนสะคอน
รวยเลินรุ่นบุญบอนคอนวอนหวาน
สะคอนวอนหวาน ได้ซี่น้องแล้ว
ซื้ออะพี่น้องเลี้ยงกันลงมานะคะ
ซื้อเล่นเนี่ยซื้อจริงกับมวนคือการจ้า
สาครเบาหมีนะสาคร คำบอน
คำบ่อนสะคอนวอนหวาน
คำบอลสากรบอลหวานแต่ไหลลงมาตะวา
อืม ผู้นี้ทิศทิศรุ่นผู้ใดนี่ จังว่าได้ซี่น้องได้ได้นี่ อืม วอนกับน้องสะคอนกับน้องผู้นี้กับน้อง
มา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 กินน้ำละค่ะ
ผู้ไปบวชกับน้อง
ฟังประวัติของยัยบุญไปน้ำโห่แล้วนะเจ้าค่ะพายาคู่ยังคอมเมนต์เข้ามาอีกเจ้าค่ะสิถามให้สิจ้านให้เด้อเจ้าค่ะเดี๋ยวจักมือสิแต่งสวยให้ให้นะคะว่าพี่น้องสิจื้อได้บอกค่ะว่าอมราสิสามารถจะแต่งสวยให้พี่สาวได้ซ้ำใดเจ้าค่ะ พอแล้วมากิน มากิน
อ๋อมีชีวิต
ล่าแล้วก็
เกิด สำเร็จไปอีกแล้วตอนหนึ่งแล้วนะคะมาก่อน <laughs> สบายดีแน่สบายดีแน่กับบ้าน
วันจินเด้
มันบอกว่าบ่แต่ใดมามันบ่เคยว่า
อืมบ้านนี้ สบายดีไปอีกรอบแล้วนะคะ
พัดแต่เขาเฮ็ดอันนี้มาเนี่ย
ติดตามเบิ่งนะคะว่าเพื่อนเช็ดอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นอีก
พัดแต่เขา พัดแต่เขา
ต่อไปพี่น้องก็จะได้ยินคำเบ้าอ่ะ
สิเว้าแนวใดกับพี่น้อง
พัดแต่เขาลงขีดลงขับนี่มันบ่เคยสบายดีแต่เคยบอกมันก็หัวยำยำเคยว่าบ่เคยนก เฮาว่าย่อมือนี่มันก็บ่ย่อเลย มันก็ย่อมือนี่แล้ว
ต่อ ต่อไปก็จะได้ยินคำเบ้าอะไรแบบนี้
มันคำเว้ายังบ่ทันได้ว่า
อืมเดี๋ยวจะให้พี่น้องถาม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อัน ญี่ปุ่นเว้า ว่าพี่น้องถามมาในใดแล้วใส่เขาเว้า เฮ็ดเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างแล้วจังว่า
เราติดเป็นเก่งพร้อม
แต่
ลางคนลางคนเขาว่า
ขยันพร้อม
แต่รู้เป็นบางเรื่องอยู่นะ
คันเอาเงินให้นะอัน
รู้
ให้ยังใช้ก็บ่เป็นเว้ยให้มันให้อมไว้บัดตายข่อยก่อนนะว่าแต่บ่อนเดียวนี่แหละโฮมไว้บัดตายว่ะให้มันนึกว่ามีกำลังใจว่ะโฮมไว้บัดตายว่ะบอกมัน
แม่น
ตายไปก็ยังมีเงินแน่ได้นอนตายเปล่าๆได้เงินใครให้มันก็เก็บไว้อย่างนั้นนะ
แม่นเนาะครอบครัว ลูกเต้ากับผมมี
เออ เทื่อเฮาเป็นประจำเป็นมาบ่มีเพิ่นยังมีของมันน่ะนะเขาว่า
โดย
เก็บไว้นะเขาว่า
เป็นเซเลบ
คันให้ก็ได้ ให้อยู่เอื้อยก็มาแต่กรุงเทพเขาให้เทื่อละร้อยละได้มันก็เก็บไว้นะ นั่นเทื่อเอื้อยน้องบ่มีผัดเอาของเอาน้ำมันนะหันไปซื้อเกิบซื้อเสือให้
ข้านไปสต็อกกันนะ ข้านไปสต็อก
ครับ
นุ่ง ก็เงยงานคือเก่า ผู้งานเอาให้ผู้นี้เอาให้ผู้หาผู้ชีพ ลุงนิดมาพี่ มาพี่
มาเนี่ยมาเนี่ยมา
มามาน้องทำไปหาหน่อไม้แห่งกมาเจ้าค่ะ
มาลูกมาเข้ามาพี่ ไปกินกุ้งลุงนิด อืม กินกุ้งกินก็บ่มียาจับ
โอ้ปิ้งแห้งโพดโหเนาะ เนาะ เพื่อมันกรอบเข้าไปเนาะ
ว่ามันกุ้งอัน หยิบกระดงนั่นแหละ
ไปอ่ะ
มันคือกุ้งไหน
มันติด
มันแม่กุ้ง
มันติดกาบมันละพี่น้องมันติดเนื้อ ยากนะมันติดเนื้อ
กุ้งอันนี้มันก็แบบนี้แหละ
แม่นบ่
เออมันคือกุ้งอันนั้นได้ล่ะ มันคือกุ้งไข่กุ้ง
จิ้ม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  กินกุ้งมันไม่กินหมักแตง
มาได้จับพี่น้องมากินกุ้งน้ำกันจ้า
ถึงไกลทะเลก็ได้กินอยู่เจ้าค่ะ <laughs> บ่มีทะเลก็ได้กินอยู่เจ้าค่ะ
แม่น
โอ้ยในหนองก็มีสมควรจะเลี้ยงกุ้ง น้ำจืดนะ
กุ้งน้ำจืด
ด็อกเตอร์น้ำจืด
ด็อกเตอร์น้ำจืดให้ได้เฮ้ยเป็นตะเลี่ยงให้ได้
นะ
เป็นราคาป้อม
เธอนั่นแหละอยู่ใกล้อันแม่น้ำโขงนะควรจะเฮ็ดเป็นตะนางลงไปเป็นอ่าง
แม่พันธุ์ บริพาเลี้ยงกุ้งเป็นตะหนาเป็นกระซังเป็นป่า
แม่นบ่
มีแต่ป่าตัว
ทุ่งมันเอามาเลี้ยงอย่างมันมาปล่อยมัน
เอาเงินมายืมเลยเด้อ
ไปได้เงิน ทำ ปลาอยู่เงินนะ
หยัง
หาเยอะ ฮะ
แต่ข่าวได้เงินเดือนหลายยืมเงินเนาะ
ก็เดี๋ยวเราก็มี
แม่นพอมัน
<laughs>
มีแต่เล่าและสิหายเฮา มีแต่เฮาและสิขอตื่น
ลองมือกัน
เอาเถียงกันทองเนาะ เงินกูลดน้อยเดียว กูได้แห้งไปชื่อ
เก็บไว้แล้วแบบเป็นบ่าวเผื่อไว้ขอเมีย
ของอัน กูเราไปซื้อเครื่องตัดหญ้ากระเบิดและแม่กูบ่มี มือมือยังกูซื้อว่า มีได้เท่าไหร่ได้ห้าร้อยบ่
มีผู้บ่าวมาหาปลามาลาบอก เศร้ามาแล้วบอก เศร้าว่าอะไร เออผู้บ่าวคือเศร้ามา
ชาจกจกแจ๊กแจ๊ก
มาอีกอีกทางคน
เอามาอีกสองคน
เขาเหมือนจะกันอยู่สุขเขา
ว้า
รักใจมากเราเป็นผู้ชอบผู้เห็น
โดนๆก็จำได้เนาะ
นั่นผู้บ่าวของปลาลาสองคนนั่น
เขามาหาอำมาลา
อืม
เออ
มาอำมาลาแต่ปลาลากิน
<laughs>
<laughs> ชีวิตจริงมึงยังมาเถียง ไปแล้วจะมีอะไรไปนั่งเจ้าค่ะเบาหลายใหญ่ห่างแล้วเจ้าค่ะโดยสบายดี
ได้จริง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
เอาฝากนะ เดี๋ยวผมจะไม่ที่บาดมือฝากก่อน
ฝากไหม ฝากมาเลย
ป้าลุงครับ
มาดูครับ
อย่างเคยบอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับขอบคุณครับ
ติดตามผมจะคือสองผมมี
เดี๋ยวโตมาก็จะมีช่องแล้วจ้า
ช่องคอล่าช่องอันอำลาก็ว่านี่ตัว
ทุกช่องนะ
โอ้ย